สวัสดีค่ะ student วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันนะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไร มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหา เราไปรับสมองพร้อมๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรับสมอง teacher อยากให้ student นำสมุดเล่มสีม่วงขึ้นมานะคะ ที่ teacher แจกให้ไปนะคะนำขึ้นมาพร้อมกับเขียนวันที่ เดือน พศ แล้วก็ครั้งที่นะคะ ครั้งที่เท่าไหร่คะ student ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่สอง อย่าลืมเขียนข้อหนึ่งถึงข้อหกด้วยนะคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดอย่างสวยงามนะคะ student เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ student ข้อที่หนึ่ง สนิทสนม สนิทสนม ข้อที่สอง เจดี เจดี ข้อที่สาม ปราสาท ปราสาท ข้อที่สี่ ยุโรป ยุโรป ข้อที่ห้า อยุธยา อยุธยา ข้อที่หก เกล็ดปลา เกล็ดปลา เขียนกันครบทั้งหมดหกข้อแล้วใช่ไหมคะ student อย่าลืมหัวใจนะคะ หัวใจคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หัวใจคือการแต่งประโยคนะคะ teacher ให้ student เลือกหนึ่งคำในนี้มาแต่งประโยคนะคะ เช่น วันนี้ฉันได้ก่อเจดีย์ทรายกับเพื่อนๆ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ student เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะเฉลยนะคะ คำที่ถูกให้ student ขีดถูก คำที่ผิดให้กากบาทนะคะ เรามาเฉลยคำแรกพร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง สนิทสนม สนิทสนม คำที่สอง เจดีย์ เจดีย์ คำที่สาม ปราสาท ปราสาท คำที่สี่ ยุโรป ยุโรป คำที่ห้า อยุธยา อยุธยา คำที่หก เกร็ดปลา เกร็ดปลา พอเราเฉลยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราไปเข้าสู่ เนื้อหากันเลยนะคะ คำสรรพนามหมายถึงอะไรคะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ คำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามทั้งที่เป็นผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง เพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีก เช่น คำแทนผู้พูด ฉัน ผม หนู คำแทนผู้ฟัง คุณ เธอ โยม คำแทนผู้ที่กล่าวถึง เขา ท่าน พระองค์ เราไปดูตัวอย่างในสไลด์ต่อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างการสนทนาระหว่างแก้วกับก้อน แก้วพูดว่าอะไรคะ สวัสดีจ้ะ วันหยุดที่ผ่านมา เธอไปไหนมาบ้าง เล่าให้ฉันฟังหน่อย ฉันไม่ได้ไปไหนเลย เพราะคุณพ่อท่านไม่ว่าง เรามาดูที่ก้อนนะคะ ก้อนตอบว่าอย่างไร ผมไประยอง ได้เล่นน้ำทะเล ในเวลากลางคืน ได้ไปดูเขาจับปลากันด้วย สนุกมากเลย ถ้าเธอไปต้องชอบแน่ๆเลย การสนทนาระหว่างแก้วกับก้อน คำที่ใช้แทนผู้พูดคือคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่ใช้แทนผู้พูดคือคำว่าผมและฉัน ส่วนคำที่ใช้แทนผู้ฟังล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่ใช้แทนผู้ฟังคือคำว่าเธอ และคำที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงล่ะคะ เขาใช้คำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ ใช้คำว่าท่านและเขา เราไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการสนทนาระหว่างสายฟ้าและหมอก เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าสายฟ้าพูดว่าอย่างไร สวัสดี เช้านี้เธอทานข้าวหรือยัง มาทานข้าวกับฉันไหม คุณแม่ท่านห่ออาหารมาให้ฉันเยอะแยะเลย ดูพร้อมๆกันนะคะว่าหมอกตอบว่าอย่างไร หมอกตอบว่า ผมทานอาหารมาจากที่บ้านแล้วครับ คุณแม่ท่านเตรียมไว้ให้ผมก่อนมาโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ เธอรีบไปทานก่อนจะถึงเวลาเข้าเรียนนะ การสนทนาระหว่างสายฟ้าและหมอก คำที่ใช้แทนผู้พูดคือคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือคำว่าฉัน ส่วนคำที่ใช้แทนผู้ฟังล่ะคะ คือคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือคำว่าเธอ และสุดท้ายคำที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง สายฟ้าและหมอกใช้แทนคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้แทนคำว่าท่าน เรามาชมสรุปพร้อมๆกันนะคะ จากบทสนทนาข้างต้น คำสรรพนามใช้แทนผู้พูดคือคำว่า ฉัน ผม คำสรรพนามใช้แทนผู้ฟังคือคำว่า เธอ คำสรรพนามใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงคือคำว่า ท่าน เขา Student นำสมุดขึ้นมาเขียน topic นะคะ topic เรื่องคำสรรพนามนะคะ อย่าลืมเขียน เอ็น ที นะคะ เอ็น ที คือความงามของน้ำตกนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์หมายถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งมหัศจรรย์หมายถึงสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนั่นเองทำทักษะภาษาหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมสำนวนไทยนะคะ สำนวนไทยคือ ขวานผ่าซาก ขวานผ่าซากหมายถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หมายถึงการพูดจาตรงๆ ไม่เกรงใจใครเลยต่อไปมาทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พร้อมๆกันนะคะ Teacher จะอธิบายเป็นตัวอย่างค่ะ เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก โจทย์มีอยู่ว่า เลือกระบายสีภาพที่เป็นคำสรรพนาม ภาพที่เป็นคำสรรพนาม จากที่เราเรียนมาข้างต้นนี้คำสรรพนามคือคำว่าอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ คำสรรพนาม คือ คำว่าเรา คำว่าผม Teacher ยกตัวอย่างให้สองคำแล้วนะคะ Student ลองทำดูนะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด Teacher จะอธิบายให้ฟังนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าเขียนคำสรรพนามให้ถูกต้องตามหน้าที่ คำแทนผู้พูด คำแทนผู้ฟัง คำแทนผู้ที่กล่าวถึง คำแทนผู้พูดคือคำว่าอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าผม หรือฉัน คำแทนผู้ฟังล่ะคะ คำแทนผู้ฟังคือคำว่าเธอ ส่วนคำแทนผู้ที่กล่าวถึง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ใช่แล้วค่ะ คำว่าท่าน Student ลองไปทำในแบบฝึกทักษะภาษาดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ